สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว VFC Glock สิบเก้า นะครับ มา มาดูกัน เจ้าตัวนี้ระบบทำงานด้วยแก๊สนะครับ อ่า ระบบปฏิบัติการเป็นแบบแก๊ส blowback นะครับ อย่างนี้ นะฮะ นะครับ เป็นแก๊ส blowback นะครับ เจ้าตัวนี้ อ่า เปิดกล่องมามีอะไรบ้าง เปิดกล่องมามีปืน magazine มีท่อนอกอีกอันหนึ่งครับ ที่ ที่ที่มากับปืนเนี่ยจะจะเป็นจะเป็นจะเป็นท่อนอกที่เป็นพลาสติกอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเขาจะมีท่อนอกท่อนอกที่เป็นตัว zinc alloy มาให้ด้วยว่าเวลาเวลาเล่นจะได้สมจริงนะฮะฟังเสียง ครับไม่ได้ครบแคบครบแคบมันแข้ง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 นะครับไม่แน่ใจว่าเสียงเสียงในในกล้องโอเคหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีคู่มือกระดาษ แผ่นเดียวให้เรานะครับ มาดูกัน เจ้าตัวนี้ แกะกล่องมาความแรงอยู่ที่เท่าไหร่ วิ่งอยู่ สามร้อยถึงสามร้อยสิบ ฟุตต่อวินาทีสำหรับเจ้าปืนปืนพกสั้นตัวนี้ก็โอเค ใช้ได้ ถ้าถามว่าผมชอบอะไรในตัวนี้นะครับ ผมชอบอ่า marking ของมันนะฮะ ในตัวปืนเนี่ยจะมี marking แบบมาแบบครบเลยนะ มี Glock มาครบเลย สงสัย VFC คงซื้อลิขสิทธิ์มาเต็มที่เหมือนกันนะฮะ แบบมาบอกเลยว่า สวยครับ สวยมาก ถึงขั้นแบบว่าตอนที่เอาไป test เนี่ยผมพยายามจะรักษาให้สุดฝีมือเพราะว่าเขาให้ตัวนี้ผมมาเลย ผมก็เลยต้องพยายามจะเก็บไว้นะครับ มาดูกันต่อ เจ้าตัวนี้ระบบตัวนี้ท่อนบนเป็น zinc alloy นะครับ เกรดดีต้องบอกเลยว่าเกรดดีมาก เดี๋ยวคุณจะเห็นในการทดสอบว่าทำไมผมถึงบอกเป็น zinc alloy เกรดดีนะครับ ท่อนล่างเป็นพลาสติก เอ บี เอส เหนียวนะครับ บอกเลยเครื่องในแน่นเอียดนะครับ ดีไซน์มาค่อนข้างดีนะครับ มีการแต้มศูนย์หน้าแล้วก็มีการ ทำบากศูนย์หลังให้นะครับ ให้เป็นสีขาวให้สามารถมองได้ชัดเจนเวลาเราเล็งนะครับ เวลาจะยิงแบบกระชั้นชิด หรือว่ายิงแบบพวก ไอ พี เอส ซี ยกขึ้นมาปุ๊บยกขึ้นมาปุ๊บได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นี่คือดีตรงจุดนี้ของเขานะครับ ระบบภายในถามว่าระบบภายในเหมือนของตัวไหนนะครับ ตัวนี้ compatible กับใช้คำว่า compatible ดีกว่าไหมดีกว่าคำว่า copy เนาะอ่า compatible กับอ่า Marui นะครับ ซึ่งถ้าบอกว่าถามว่า compatible Glock Marui แล้วใช้กับอะไรกับใครได้บ้าง อ่าใช้กับเจ้าตัว ดับเบิลยู อี ได้นะครับ ใช้กับเจ้าตัว Mauser กับ Army ได้ พวก magazine แล้วใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่จะมีจุดต่างอยู่นิดนึงคือเจ้าตัวนี้ไม่ได้ก๊อปมาจาก Glock สิบเก้า หรือ Glock สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ถอดแบบระบบเครื่องในมาจาก Glock สิบแปด ซี Marui นะครับ ถามว่า อ้าว ถ้าถอดแบบมา มันก็ต้องยิง auto ได้ ใช่ครับ เจ้าตัวนี้ยิง auto ได้ แต่มองดูดีครับ เจ้าตัวนี้ Glock สิบเก้า เนี่ย เราจะได้ คือ คือด้วยความหลายๆคนที่เก็บ Glock สิบเก้า เพราะว่ามันเป็นตัว compact นะครับ มันจะสั้นกว่า Glock สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าด้วยความ compact เนี่ยมันสวย แต่ว่าถ้าเกิด Glock สิบเก้า แล้วก็มีลูกบิด ถามว่าน่าเกลียดไหม ขอ ขอออกความเห็นส่วนตัวนะครับ ค่อนข้างจะน่าเกลียดนะครับ เขาก็เลยซ่อนเจ้าตัวปรับโหมดไว้ด้านในนะครับ มาดูนี่ นะฮะถ้าตัวปรับโหมดอยู่นี่เห็นไหม ถูกซ่อนอยู่นี่ ตัวปรับโหมดถูกซ่อนอยู่ด้านในนะเวลาเราอยากจะยิง auto เราก็เลื่อนปุ๊บนะครับถามว่าปรับ auto ไว้ทำไม บังเอิญอยู่ในสนามอยากจะได้เปรียบนะครับก็เลยทำให้มี auto ได้ด้วยคราวนี้ ถามว่า magazine มีคนถามมากเลยเรื่อง magazine ถามว่า magazine โอเคไหม เจ้าตัวนี้ถ้าผมผมบอกเลยว่า magazine เนี่ยใช้ได้ดีกว่าจีนนะครับบอกเลย magazine เขาดีกว่าจีนแต่ แพ้ ดับเบิลยู อี ครับ เรื่องเรื่องความการซีลลมเนี่ยยังเป็นเป็นรอง ดับเบิลยู อี อยู่แต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็ถือว่าเล่นได้นะครับมาดูกันอ่าอันนี้ผมจะทดสอบด้วย magazine ของเขาก่อนนะฮะ อ่าปรับไปที่ semi นะครับ นะครับ semi นะครับปรับไปที่ auto ไม่ต้องแปลกใจที่สไลด์ไหมครับเพราะผมเอามือดันคันแขวนสไลด์ไว้อยู่นะฮะ นะครับอันนี้ auto นะครับมาดูกัน อันนี้ magazine ของ ดับเบิลยู อี นะครับ ดูซิใช้ได้ไหมนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนบังเอิญผมไม่มี magazine ดับเบิลยู อี ก๊อกสิบเก้าผมมีแม็กก๊อกสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดซึ่งมันใช้ด้วยกันได้อยู่นะฮะลองใส่เข้าไปดูนะฮะ โอเคแต่ว่ามันอาจจะมันจะอาจจะโหมนิดนึงจริงๆแล้วก็ถ้าอยากจะใช้ของก๊อกสิบเก้าเลยก็ไปไปซื้อแม็กของก๊อกสิบเก้ามาใส่นะครับแม็กก๊อกสิบเก้า ดับเบิลยู อี มาใส่ก็ใส่ด้วยกันได้นะฮะ อันนี้ยิง auto อยู่นะ นะ มันจะมีติดบ้างนิดหน่อยนะให้ใช้สเปรย์ซิลิโคนนะฮะนี่นะฮะที่เมื่อกี้เห็นใช่ไหมมันติดสเปรย์ซิลิโคนของใครนะมิสเตอร์สเปรย์แมนอ่าของพี่ประสิทธิ์นะครับอ่าฉีดนิดนึงเนี่ยตรงตรงตรงรางสไลด์พวกนี้นะฮะฉีดให้มันลื่นนิดนึงนะฮะแล้วก็โอเคก็สั่งเห็นไหมลื่นเป็นปกติแล้วนะครับโดยส่วนตัวถือว่าใช้ได้อ่ามาไปดูการทดสอบเลยดีกว่าว่าโอเคไหมครับไปดูกันเลยครับ โอเคไหมครับ ใช้ได้ไหมครับโอเคครับจากเมื่อกี้ที่เราเอารถเหยียบไปแล้วมาดูกันครับว่ายังยิงได้อยู่เปล่าครับ ใส่มีดนะครับ โอเคไหมครับ วี เอฟ ซี นี่เยี่ยมจริงๆมาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเจ้าตัว ก๊อกสิบเก้า วี เอฟ ซี กันนะครับที่โหมด semi ครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับจากเมื่อสักครู่นี้เรายิงเจ้าตัว วี เอฟ ซี ก๊อกสิบเก้า semi ไปแล้วเดี๋ยวเรามายิง auto กันครับนี่ครับปุ่มปรับ auto ตรงนี้นะครับนี่นะฮะใช้วิธีเลื่อนนี่นะฮะที่นิ้วชี้ตรงนี้นะใช้วิธีเลื่อนตึ๊ก โอเคไปดูกันครับว่า ตอนยิง auto เป็นไงบ้างครับไปครับ เป็นไงบ้างกับการทดสอบผมถ้าถามว่าเจ้าตัวนี้เจ๋งตรงไหนผมบอกเลยว่าเจ๋งตรงความแข็งแรงของปืนนะครับ เจ้าตัวนี้ผ่านการโดนรถเหยียบมาแล้วนะครับ ผมใช้รถ Honda ซี อาร์ วี อ่ะน้ำหนักประมาณตันกว่าๆเฉลี่ยแล้วสี่ล้อเนี่ยหนึ่งล้อน่าจะมีอย่างต่ำเนี่ยสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับกดลงไปบนตัวปืนอย่างนี้ กดลงไปนะครับ กดอย่างนี้ลงไปนะฮะ แล้วก็เราไม่ได้กดแป๊บเดียวนะครับเราเราเราเหยียบไปประมาณตอนแปดโมงแล้วก็เอาออกตอน สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็หลายชั่วโมงอยู่ถ้าเป็นปืนธรรมดาถ้าไม่แข็งแรงจริงอ่ะผมว่าสไลด์ต้องมีเบี้ยวเบี้ยวไหมครับเจ้าตัวนี้ นะครับเห็นไหมความแข็งแรงใช้ได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มีจุดดีผมก็หาจุดเสียให้ต้องบอกสปอนเซอร์หลายท่านก่อนเราต้องบอกขอโทษ วี เอฟ ซี แล้วขอโทษอ่าพี่อานนท์มิสซินบีบีกันด้วยนะครับอ่าผมพูดตรงๆนะครับที่ไม่โกรธกันนะอ่าจุดจุดอ่อนของมันยังมีอยู่ครับเรื่องความแม่นยำนะครับซึ่งความแม่นยำถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ครับนะมาดูกัน อย่างที่ยิงเห็นเห็นที่ตอนที่ผมรีวิวตอนยิงไหมตอนวิ่งยิงนะครับมันก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้แบบ semi แบบ auto ตอนตอนยิง auto ลูกกระสุนหมดเร็วไปหน่อยเห็นไหมรู้สึกไหมลูกกระสุนหมดเร็วไปหน่อยฉะนั้นคุณไปหาแม็กก็สิบแปดซียาวครับมาใส่ก็ใช้ได้การยิงแบบอ่าปานีตยืนยิงอย่างที่ผมยืนยิงให้ดูนะฮะที่เมื่อกี้ยืนยิงให้ดูก็อย่างที่เห็นกันอยู่ว่า คุณคุณก็เห็นว่ามันมันความแม่นยำมันค่อนข้างแกว่งพอสมควรนะฮะพอสมควรจะใช้ว่าแกว่งพอสมควร ชุดนี้ไปเอาของ ดับเบิลยู อี มาใส่นะครับหาท่อรองตัวหนึ่งหายางโอลิงรองตรงนี้นะครับและใส่กลับเข้าไปผมบอกได้เลยว่าจะยิงดีกว่าเดิมมากนะครับก็ บอกแล้วครับหาปัญหามาให้ก็หาวิธีแก้มาให้ด้วยนะครับไม่ใช่มาเฮ้ยฉันเห็นปัญหาแกเห็นปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยน่าเกลียดครับเห็นปัญหาแล้วไม่ช่วยกันแก้นี่น่าเกลียดมากนะครับโอเค บน <laughs> แกะไปบ่นไปอ่ะเนี่ย คิดว่าวิธีถอดประกอบคงไม่ต้องสอนมั้งครับเพราะว่าผมว่าเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนก็น่าจะพอเป็นอยู่นะเดี๋ยวเกรงว่าจะหาว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำนะครับก็ไม่มีอะไรมากสงสัยวิธีแกะไงก็ไปหาอ่านในจีนกันได้นะครับพวกก๊อก สิบแปด ซี ผมสอนแกะจนน็อตตัวสุดท้ายเลยว่าแกะยังไงบ้างนะครับก็คงไม่มีอะไรมากเจ้าตัวนี้ถามว่าสิบดาวให้เท่าไหร่ให้หกดาวครับโอเคไหม ดับเบิลยู อี ผมให้แค่แปดดาวเองนะยังไม่ถึงสิบดาวยังไม่เคยมีตัวไหนได้สิบดาวแต่ถ้าถามความสวยนะครับสิบดาวเอาไปเลยครับ ทำไมผมถึงจะพยายามถนอมตัวนี้ มันสวยครับพี่นนท์ก็ให้มาพี่นนท์มิสซีบีกันให้มาผมก็ต้องเก็บอะครับดูสิโลโก้โอเคไหมนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากขอบคุณทุกท่านที่ชมรีวิวของเราขอบคุณทางสปอนเซอร์พี่อานนท์มิสซีบีบีกันทางอ่า วี เอฟ ซี ที่ให้โอกาสในผมในการทดสอบเจ้าปืนตัวนี้นะครับหวังว่าถ้ามีปืนใหม่ๆมาขอบคุณนะครับพี่บอกขอบคุณล่วงหน้าเลยนะเผื่อพี่จะให้ผมรีวิวอีกโอเคครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับสวัสดีครับ